วันนี้ผมจะพามาชมกระบะยกสูงมาจัดทรงยีราฟแคะต้องบอกไว้ก่อนว่าคันนี้ดอกเบี้ยเพียง 2.99 นะครับผมค่างวดเพียง 9,700 บาทนะ ลูกค้าคนไหนที่กำลังตามหารถ D-Max ยกสูงสีขาวมุกนะผมห้ามพลาดคันนี้นะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมน้องแบงค์สมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะผมต้องบอกไว้ก่อนว่าผมมี D-Max ตัวยกสูงนะครับผมเป็นตัว L นะไฟหน้าเป็นลูกแก้วนะครับผมเป็น LED นะต้องบอกไว้ก่อนว่าคันนี้รถมาใหม่มาสวยมากนะผมเป็นสีขาวมุกนะคันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ารถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะมือเดียวป้ายแดงนะจ๊ะนี่ ลำดับที่หนึ่งเลยนะครับผมลูกค้าคนไหนได้ไปบอกได้คำเดียวว่าโคตรสดนะรถปีใหม่ไม่น้อยที่สำคัญนะครับผมลูกค้าไม่มีเครดิตสามารถออกรถ0 บาทได้นะครับผมนี่โอเคสำหรับคันนี้นะครับผมจะเป็น Isuzu All New D-Max Cab 4 ตัว Highlander นะครับผมนี่ปี 2020 นะ ขายเพียง 679,000 บาทนะครับผมฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,700 บาทนะครับที่สำคัญดอกเบี้ยเพียง 2.99 นะครับผมหรือจะเอา 2.59 ก็ได้นะครับผมลูกค้าสงสัยหรือว่า อะไรตรงไหนนะผมติดต่อสอบถามหาผมได้ที่เบอร์ 0812386699 นะผมน้องแบงค์สมยงคาร์เซ็นเตอร์นะโทรมาสอบถามรายละเอียดการออกรถได้เลยนะผมมา เดี๋ยวเราดูด้านหน้านะไฟหน้าโคตรหล่อ นะครับผมหล่อน้อยกว่าเซลล์นิดนึง โอเคคันนี้ก็มีล้อแม็กเบลมาให้แล้วเรียบร้อยนะผมตัวนี้ผมแถมให้นะล้อแม็กเบลนะ จัดทรงยีราฟแคะมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมสายย่อนะครับผม นี่คันนี้เลย ด้านข้างก็จะมีบันไดข้างมีคิ้วกันศาสตร์นะครับผม มาให้แล้วเรียบร้อย ทรงนี้ตำรวจไม่โบกนะครับผมไม่ต้องเสียตังค์200 300นะครับผมเวลาเข้าด่านนะก็คือคันนี้ผ่านได้สบายเลยนะครับผมไฟท้ายเขาก็จะเป็นของตัวท็อปแล้วนะครับผมนี่แบบนี้เลย สวยใสไร้ริ้วรอย รถชลบุรีนะครับผมจกจก6576นะครับผมชลบุรี ผมย้ายมาเป็นป้ายอุบลให้นะต้องบอกไว้ก่อนว่าผมย้ายมาให้มีกล้องหลังมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม รถปีใหม่ไม่น้อยไม่ต้องมีเครดิตก็ออกรถ0 บาทได้นะครับผมโอเคภายนอกของรถ Isuzu D-Max คันนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมภายในว่าจะสวยแค่ไหนและที่สำคัญเลขไมล์เพียง 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นไปโอเคเรามาถึงภายในห้องโดยสารกันแล้วนะครับผมเป็นสีดำหมดเลยนะมีวัดบูธมาให้แล้วเรียบร้อย60 ปอนด์ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผม เกียร์6 สปีด แล้วก็ตัวนี้มีกล้องหลังให้ด้วยนะครับผมนี่ชัดเจนนะครับผม จะไปไหนมาไหนเวลาถอยนะครับผมไม่อันตรายแน่นอนนะผมมีกล้องหลังให้แล้วเรียบร้อยนะ เชื่อมต่อบลูทูธ AUX USB ได้หมดเลยนะครับผม แล้วที่สำคัญคันนี้เลขไมล์เพียง 23,157 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมคันนี้มีท่อมาให้1ใบนะครับผมท่อซิ่งนะ แน่ฟังเสียงก็จะออกหวานๆหน่อยนะครับผมดีแม็กบานเจี๊ยบบานเจี๊ยบเจ็บจี๊ดอะไรประมาณนั้นนะครับผม สำหรับใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะผมห้ามพลาดเลยนะเดี๋ยวผมพาไปชมภายในห้องเครื่องนะผมสำหรับเครื่อง 1.9 Blue Power นะครับผมพลานุภาพพลิกโลกแน่นอนคันนี้โอเคครับโอเคครับเรามาถึงภายในห้องเครื่องแล้วนะผมสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์4สูบ16 วาล์ว 1,900 ซีซีดีเซลนะครับผม ระบบเบรก ABS มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม ผมให้ดูได้เลยว่ารถสวยเดิมโรงงานทุกจุดนะครับผมเม็ด QC อยู่ครบแผ่นเพจมอกเดิมจากโรงงานนะครับผม เนี่ยนี่ดูแผ่นกันความร้อนยังอยู่เดิมจากโรงงานเลยนะผมรถก็คือค่อนข้าง ไม่ว่าค่อนข้างสวยนะต้องบอกว่าสวยเลยนะครับผมไม่เคยพลิกคว่ำชมหนักน้ำท่วมมานะครับผม ได้ไปนะครับผมมันจะเป็นเครื่อง Blue Power ต้องบอกไว้ก่อนว่าพลานุภาพพลิกโลกแน่นอนนะครับผมทรงนี้ขับไปไหนใครก็มองนะครับผม ขึ้นอยู่ที่คนขับนะครับผมว่าจะมองแบบไหนนะโอเคสำหรับห้องเครื่องก็จะมีประมาณนี้นะผมยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า D-Max ยกสูงคันนี้นะผมชื่อของเขาคือ Isuzu All New D-Max Cab Pro ตัว Highlander เครื่อง 1.9 ปี 2020 นะครับผมเปิดราคาเพียง 679,000 บาทนะครับผมมาฟรีดาวน์นะครับผม 9,700 บาทนะของแถมที่ผมจะมีให้สำหรับรถคันนี้นะผม 1 ประกันภัยบนท้องถนนแถมให้เลย1ปี 2 warranty เครื่องเกียร์ 3 ปีค่าจ่ายค่าโอน 4 บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน 5 ทำสัญญาฟรีถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านนะผมสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจอย่าลืมติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ 0812386699 นะผมน้องแบงค์สมยงคาร์เซ็นเตอร์ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหาดีแม็กแคปโปทรงยีราฟแคร์นะครับผมออกรถ0 บาทฟรีดาวน์ติดต่อหาผมได้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ